พระรอดมหาวันลำพูน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่กระผมได้นำมาให้ท่านได้รับชมในวันนี้ เป็นคลิปยาวสองนาที คลิปพระรอด อี พี ที่สอง พระรอดมหาวันลำพูน เป็นพระเครื่องล้านนา สันนิษฐานว่าสร้างในยุคทวารวดี สมัยพระนางจามเทวี ผู้ครองเมืองหริภุญชัย มีอายุเก่าแก่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปี เป็นศิลปะทวารวดี ผสมผสานกับศิลปะหริภุญชัย พระองค์นี้มีเอกลักษณ์เฉพาะองค์นะครับ เมื่อท่านนำกล้องส่องลงไปในเนื้อขององค์พระแล้ว ท่านจะเห็นความสวยสดงดงามทางพุทธศิลป์และเนื้อหาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะองค์พระ มีไขคราบกรุ และมวลสารที่มองเห็นได้ชัดเจน มีความคมชัดลึก ในเนื้อหาขององค์พระ ความหดเหี่ยว ยุบ ย่น ย่อ ตามกาลเวลาที่ผ่านมาพันปี ยากยิ่งแก่การลอกเลียนแบบ พระองค์นี้มีเนื้อหารายละเอียดที่สามารถมองดูได้คมชัด ดูแล้วมีความเป็นธรรมชาติ มีความสวยสดงดงาม ตามกาลเวลา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม